สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เพื่อนอสมตอนที่ยี่สิบสามครับ มาตามนัดครับ มาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เป็นอสม อสสด้วยนะครับ วันนี้จะแสดงความยินดี กับพี่น้องอสมและอสส ทั่วประเทศครับเดือนกันยายนนี้รับเงินสามรายการ ห้าพันห้าร้อย บาทอย่างแน่นอนครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอสมอสสทุกคนทุกท่านครับ ที่ได้รับค่าตอบแทนแน่สามรายการ เดือนนี้นะครับ รายการเพื่อนอสมครับก็ยังเป็นกำลังแรงใจให้กับอสมทุกคนทุกท่าน และนำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเสริมพลัง นะครับ และเพื่อติติงแก้ไขกันในส่วนที่ยังบกพร่องอยู่ ส่วนที่ดีแล้ว ทำดีแล้วเชิดชูกันต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจแก่กันและกันเพื่อนอสมครับ ช่วงนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีนโยบาย นะครับเสนอ สู่ ชุมชนประเทศไทย ให้ทุกคนมี หมอครอบครัว มีหมอประจำตัวสามคนนะครับทุกครอบครัวจะต้องมีหมอสามคน ท่านอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะครับก็ได้มีการ จัดประชุม ชี้แจงเปิดตัวโครงการ คนไทยทุกคนมีหมอประจำตัวสามคน แล้วนะครับ ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็เป็นที่ฮือฮากันทั่วประเทศครับ หมอคนที่หนึ่งครับ ที่จะประจำตัว ของทุกครอบครัวนะครับก็มีหนึ่ง หมอประจำบ้าน หมอจะประจำบ้านนี่คืออสมครับ ซึ่งอสมหนึ่งคนก็จะรับผิดชอบ แปดถึงสิบห้า หลังคาเรือนนะครับ หมอคนที่สอง ก็คือหมอสาธารณสุข หมอสาธารณสุขก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพยาบาล นะครับที่อยู่ในสถานบริการ ระดับรากหญ้าที่ใกล้บ้านที่สุด ถ้าเป็นเขตโรงพยาบาลชุมชนก็โรงพยาบาลชุมชนนะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้าน สาธารณสุขมูลฐาน คุกคีกับอสม แต่ถ้าเป็น ต่างจังหวัดทุกจังหวัดทั่วไปก็ระดับรพสตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขเขาเรียกว่าหมอสาธารณสุข ถ้าเป็นกทมก็สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับ หมอคนที่สามนะครับประจำครอบครัว มีหมอสามคนเนี่ยครับ เป็นนายแพทย์เลยนะครับ อ่า นายแพทย์หนึ่งคนรับผิดชอบประชากรหมื่นคน หรือประมาณ หนึ่งถึงสาม ตำบลนะครับก็ทำงานบูรณาการร่วมกัน ระหว่างหมอประจำบ้านหมอสาธารณสุขหมอครอบครัวนะครับและ ทีมงานสุขภาพ ที่จะทำให้ ประชาชนมีความรู้มีการส่งเสริมสุขภาพ ประชาชนเข้าถึงระบบบริการ สาธารณสุขมีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง และสานต่อแนวทางสร้างนำซ่อม โดยมีจุดมุ่งหมายให้คนไทยมีสุขภาพชีวิตที่ดีประชาชน และเจ้าหน้าที่มีความสุข ร่วมกัน อ้าวก็ดูกันต่อไปครับว่าประชาชนและเจ้าหน้าที่รวมทั้งอสม ทำงานร่วมกันไปแล้วเพื่อสุขภาพดีประชาชนคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย และทำงานมีความสุขร่วมกันจริงหรือเปล่า ชมกันต่อไปครับ ช่วงนี้อสมครับอย่าลืมคุมเข้มสามรายการใหญ่ เรื่องที่หนึ่งโควิด สิบเก้า การ์ดอย่าตกนะครับออกจากบ้าน สวมผ้าปิดปากหรือว่าแมสนะครับ การ อยู่ใกล้กัน ทำนองนี้ต้องหนึ่งเมตรสองเมตร ถ้าสองเมตรไม่ได้ก็อย่างต่ำหนึ่งเมตรนะครับ ก่อนเข้าสถานที่ใดล้างมือด้วยเจลออกมาก็ล้างมือด้วยเจล นะครับสถานที่ต่างๆเขาจะมีเจลตั้งไว้ ทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการหรือเอกชนเซเว่นอีเลฟเว่นธนาคารมีหมดครับเขาจะมีจุดตั้งเจลให้ล้างมือก่อนเข้าออกมาก็ล้างมือนะครับนอกจากนั้นเวลาเราอยู่บ้านเราก็ต้องปฏิบัติตนเองตามหลักสุขบัญญัติสิบประการด้วยก็จะ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับนอกจากอสมเองจะเป็นผู้ปฏิบัติเช่นนี้แล้วยังจะต้องแนะนำลูกหลาน ประชาชนในหมู่บ้านให้ ทำแบบนี้และการ์ดอย่าตกโดยเฉพาะต่างประเทศรอบๆประเทศของเราตอนนี้มีคนเป็นโควิด อยู่ในระดับอันตราย นะครับ ทางการก็ สกัดเข้มข้นในจุดผ่านแดนต่างๆเพราะว่ากลัวว่าประชาชนจะหนีอพยพหนีโรคเข้ามาในไทย ทางฝั่งชายแดนพม่าจุดผ่านแดนต่างๆก็ต้องมีการตรวจเข้ม ให้เป็นไปตามระบบเฝ้าระวังโรคโควิดนะครับ ก็จะช่วยกันนะครับอย่าให้มันกลับมานะครับ กลับมาเป็นปัญหาอีกระลอกหนึ่งตอนนี้รัฐบาลทำท่าจะเดี้ยงแล้วครับไม่ไหว เพราะว่าถ้าเกิดคนเป็นโควิดเพิ่มมากขึ้นอีกระลอกหนึ่งนี่ เศรษฐกิจมันทรุดอยู่แล้วตอนนี้มันทรุดแย่ไปไม่ไหวแล้วตอนนี้ รัฐบาลคงจบเกมครับคงไม่มีเงินมาเยียวยา นะครับคนมันไม่มีเงินจะซื้อกินนี่จะทำไงรัฐบาลจะต้องเยียวยาทีนี้ ไม่ไม่มีเงินเยียวยาก็ไม่ไหวนะครับเราจะต้องช่วยกันควบคุมโรคให้ ให้นิ่งให้สงบเร็วๆเพื่อเศรษฐกิจจะได้กลับมา สถานที่ทำงานต่างๆจะได้เปิดค้าขายจะได้เปิด ไม่งั้นตายแน่รอแต่รัฐบาลเยียวยารัฐบาลจะเจ๊งแล้วตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันอย่าให้มีโรคก่อนนะครับ ส่วนจะเยียวยาต่อไปยังไงก็สุดแท้แต่รัฐบาลจะบริหารตัวนั้นนะครับ แต่เราหน้าที่ดูแล กันและกันไม่ให้ป่วยก่อนนะกาดจะตกนะครับ ไข้เลือดออกทีนี้ ก็เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นอย่าให้ยุงลายกัด ทุกครัวเรือนต้องกำจัดลูกน้ำยุงลายที่บ้านตนเองทุกวันศุกร์ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกวันศุกร์อะไรก็ว่ากันไปอสมในฐานะเป็นผู้นำด้านสุขภาพต้องทำบ้านตัวเองเป็นตัวอย่าง บ้านตัวเองอย่าให้มีนะ แล้วก็ไปบอกลูกบ้าน ว่ากันไปตามเกมครับคุมเข้ม เรื่องต่อไปครับระวังเห็ดพิษครับ ช่วงนี้ฤดูฝน ทุกปีมักจะมีคน กินเห็ดแกงเห็ดรับประทานเข้าไปแล้วป่วย เสียชีวิตโอ้มีครับ เหตุก็มาจาก ทุกปีนะฤดูฝนมันจะมีการกินเห็ดแล้วเป็นพิษเนื่องจากว่าเห็ดที่กินได้กับเห็ดที่กินไม่ได้นี่ มันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันถ้าดูไม่ชัดแยกไม่ออกก็เอามาแกงกินก็จะเกิดปัญหานะครับก็ให้ดูดีๆนะ ทีนี้ พฤติกรรมเก็บเห็ดในช่วงที่มันมืดอยู่เช่นไปตั้งแต่เช้าตู่ไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าไปเก็บเห็ดบางทีก็เก็บเห็ดที่มัน ไม่ใช่เห็ดที่กินได้ปนเข้ามาในเห็ดที่กินได้ก็เอาไปแกงรวมกันก็กินเข้าไปก็เบื่อเห็ดเห็ดเป็นพิษได้ นะทีนี้พอใครกินที่กินแกงเห็ดเข้าไปแล้วมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียอะไรก็แล้วแต่อย่าอยู่บ้านนะครับรีบไปโรงพยาบาลทันทีครับเพื่อที่จะรักษานะครับ มันก็มีอยู่ในบางจังหวัดนะครับคนกินด้วยกันหลายคน กินเห็ดแกงหม้อเดียวกันนั่นแหละครับทีนี้คนอื่นเขาไปโรงพยาบาลไปล้างท้อง ก็หายไม่เสียชีวิต มีบางคนไม่ไปเพราะว่าคิดว่ามันเป็นไม่หนักวิงเวียนศีรษะก็เล็กๆน้อยต่อมาเสียชีวิตทีหลังนะครับ เพราะว่าอย่าประมาทนะครับถ้า กินแกงเห็ดเข้าไปแล้วมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอะไรทำนองนี้ต้องไปโรงพยาบาลทุกรายครับอย่าอยู่บ้านนะอย่าคิดว่ามันเป็นน้อยเป็นไม่มากนะครับเพราะพิษของเห็ดที่กินเข้าไปนี่มันจะไปเริ่มไปทำลายตับไตทีหลังนะครับไตไม่ทำงานอะไรก็ว่ากันไปในระบบร่างกายของเรานี่ ตอนแรกดูเหมือนจะไม่รุนแรงนะแต่ต่อมาหลายวันเข้า ไตวายตายเลยก็มีเพราะฉะนั้นต้องระวังเห็ดพิษครับช่วงนี้ครับอสมก็ เลือกกิน เลือกดีๆให้เห็ดที่มันกินได้นะครับแล้วก็มันแยกแยะด้วยตาเปล่าไม่ได้นะครับโอ้อันตรายเหมือนกันนะครับอ้าวคุมเข้มสามเรื่องนะครับอสมช่วยพี่น้องประชาชนของเราให้ปลอดภัยจากสามเรื่องนะครับ ทีนี้ก็มีเรื่องฝากจากเพื่อนๆอสมทั่วประเทศ นะครับ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพที่เป็นอสมครับก็ตอนนี้เรามาช่วยกัน เรื่องนี้ เรื่องมีผู้คนทั่วประเทศนี่โซเชียลมันก็มีเยอะมากทั้ง Facebook YouTube Instagram มี มีหลาย มีหลายโซเชียล ทีนี้อสมเขาก็รู้เขาเขาก็ติดตามข่าวของอสมว่าอสมมีเงินเนี่ยโน่นนี่นั่นมีค่าป่วยการมีค่าตอบแทนโควิดอะไรก็แล้วแต่ก็มักจะมีผู้คอมเมนต์ว่า ยกตัวอย่างก็แล้วกันเห็นแต่อสมรับเงินทำนองนี้ไม่เห็นทำงานอะไรเลยบางแห่งก็บอกว่าในหมู่บ้านของดิฉันอสมไม่เห็นมาทำงานอะไรเลยโน่นนี่นั่นนะครับมันก็จะมีคอมเมนต์ลักษณะนี้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เราก็มาคุยกันว่าเมื่อเราเจอคอมเมนต์ลักษณะนี้ เราจะคิดอย่างไรวิธีคิด วิธีทำเราจะทำยังไงนะครับ ก็หาวิธีคิดที่นุ่มนวล นะครับ ส่วนการโต้ตอบการไปโต้เถียงในระบบโซเชียลออนไลน์ไม่มีประโยชน์ นะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ ต้องไม่บอกครับเพราะว่า สุดแท้แล้วแต่ในการใช้วิจารณญาณนญาณในการตอบคำถามในการคอมเมนต์กันและกัน เพราะว่าทุกสิ่งมันเป็นความคิดของคน บางครั้งเขาเห็นอย่างไรเขาก็ต้องพูดอย่างนั้น นะครับแล้วต้องเคารพความเป็นมนุษย์ของกันและกัน เขาอาจจะเห็นอสมไม่ทำงานจริงๆก็ได้ นะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าอสม ทั้งร้อยคนนี่ไม่ใช่ว่าจะทำงานดีหมดทั้งร้อยคนก็เป็นไปไม่ได้ ในจำนวนร้อยคนก็ต้องมีคน ทำงานดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาปกติของทุก ทุกกลุ่มทุกองค์กร ข้าราชการ ทหารตำรวจ หน่วยงาน โรงงานคนทำงานหมู่มากนี่ ที่ไหนที่มีคนทำงานร่วมกันมากนี่ มันไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกที่จะทำงานได้ยอดเยี่ยมไปทั้งหมดทุกคน มันก็ต้องมีคนที่ทำดีที่สุดบ้าง ทำไม่ดีบ้างทำปานกลางบ้างมีอะไรหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับข้อนี้เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไปตอบอะไรก็ตอบกันไปก็อย่าให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพี่น้องประชาชนกับอสมกันแล้วกันแต่ว่าในกลุ่มคณะของเรานี่ก็ต้อง ปรับจูนกันให้ มีคนพยายามทำงานร่วมกันให้ดีที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าให้มีคนออกนอกเกม มากนัก ก็ยังมีเรื่องจากประธานหลายพื้นที่นะครับ ประธานอสมในหมู่บ้านเนี่ยหลายพื้นที่เขาคอมเมนต์กันบอกว่าหาวิธีช่วยกันหน่อยเขาบอกเขาเป็นประธานอสมนี่ จะมีวิธีการอย่างไรให้ อสมอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเอเลแต่ค่าตอบแทนยังเอาอยู่นี่ยังไงมีวิธีทำยังไง ในระบบ Facebook อะไรทำนองนี้นะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีจริงคือในคนในหมู่บ้านเนี่ย บางหมู่บ้านประธานไม่ไม่เรื่องเลยแต่อยากจะเป็นประธานอันนี้ต้องต้อง ต้องอย่าว่ากันนะครับมีจริงๆนะครับคืออยากเป็นประธานน่ะแต่งานไม่ทำอ่ะ มีจริง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดอย่าเหมารวมแต่ก็มีไม่เยอะนะครับ ทีนี้บางหมู่บ้านประธานโอ้ยขยันอะไรอะไรก็ประธานทั้งหมดเลยนะ ก็น่าสงสารประธานจริงๆเลยอะไรก็ประธานอะไรก็ประธาน ส่วนลูกทีม ทำบ้างไม่ทำบ้างเล็กน้อยส่วนอีกมีอีกในกลุ่มนั้นมีบางคน เอ่อเกเรงานไปเลยมีจริงๆนะครับอันนี้ ต้องยอมรับว่ามีจริง ข้อมูลที่เราเห็นมาเราจึงพูดได้เพราะนั้น ก็ไม่บอกว่าจะต้องทำอย่างไรขึ้นอยู่กับกลุ่ม และคณะ ว่าจะมีวิธีการปรับจูนแก้ไขกันอย่างไรให้ภาพรวมของการออกมาเป็นอสมเนี่ยให้คนอื่นเขาเห็นให้คนอื่นเขารู้ว่าทุกท่านมีความตั้งใจอยู่ อย่าให้คน บางคน เท่านั้นกลุ่มไม่มากนั้นมาทำให้กลุ่มส่วนใหญ่เสียเสียภาพนะครับเสียภาพพจน์นะครับ ทีนี้ การไม่ทำงานร่วมกับเพื่อนก็ดีในกลุ่มนั้นมีใครก็ช่างไม่รู้ ก็มีอยู่แต่ไม่มากหรอก จะส่งผลเหมือนกันครับ ส่งผลถึงเจ้าหน้าที่รพสตผู้กดยืนยันผลงาน กดคลิกในระบบเบิกจ่ายเงินให้ ในแต่ละเดือนเนี่ยในระบบรพสตเขาจะมีระบบอินเทอร์เน็ตนะครับก่อนที่อสมจะได้ค่าป่วยการค่าตอบแทนในแต่ละเดือนเนี่ยอสมจะต้องทำงานตามกฎเกณฑ์ของเขาเช่นต้องเข้าอบรมกี่ครั้งในหนึ่งเดือนนั่นว่ากันไปต้องเข้าประชุม ต้องทำงานในพื้นที่ในชุมชนอย่างน้อยสี่ครั้งต่อเดือนอะไรก็ว่ากันไป เสร็จแล้วในแต่ละเดือนต้องส่งรายงานเดือน ทีนี้ คนที่เกเรเนี่ยรายงานก็ส่งมาเหมือนกับเพื่อนเนี่ยครับ แต่งานร่วมกับเพื่อนไม่ค่อยทำไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยสนใจประมาณนี้ เจ้าหน้าที่ก็รู้สึกลำบากใจในการกดยืนยัน เบิกค่าบริการให้นะครับ ก็อย่าให้เจ้าหน้าที่เขาลำบากใจก็แล้วกันเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่อยาก มีปัญหากับอสม ลองไม่กดเงินเดือนให้สักหนึ่งเดือนคนคนนั้นก็ต้องมีปัญหากับเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอน ทั้งๆที่ตนเองผิดหรือถูกก็ไม่ชะไม่ทราบแต่ว่ามีปัญหา ทีนี้เจ้าหน้าที่ไม่อยากมีปัญหากับอสมเพราะฉะนั้นก็ขอให้อสม อย่าทำให้เจ้าหน้าที่ผู้กด เบิกเงินให้ท่านรู้สึกลำบากใจอย่าลืมนะครับว่าค่าตอบแทนค่าป่วยการอสมทุกชนิดเนี่ย ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่กดให้จะไม่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า นี่เขารายงานไปแล้วนะครับรายงานว่า ใครได้รับสิทธิ์ใครไม่ได้รับสิทธิ์ก็รายรายงานไปตั้งแต่ระดับรากหญ้าเลยระดับเจ้าหน้าที่รพสตเป็นต้นไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าเงินได้เฉยๆนะครับเงินอสมมันก็แปลกอย่างหนึ่ง มันเป็นค่าตอบแทนเชิงรุกครับต้องทำงานในพื้นที่ต้องทำงานเชิงรุกรณรงค์โน่นนี้รณรงค์โน่นนี่นั่นให้ประชาชนมีสุขภาพดีจึงได้ค่าตอบแทนป่วยการ เพราะ อาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยโดย โดยชื่อของเขาแล้ว อาสาคือไม่มีเงินอะไรตอบแทนแต่ทางราชการพยายามจะให้อสมได้เงินก็เลยเรียกว่าค่าป่วยการอสมเชิงรุกเพราะนั้นต้องเอาผลงานไปแลกเอารายงานไปแลกทีนี้ถ้าทำงานไม่ดีเจ้าหน้าที่ก็กดด้วยความลำบาก กดเงินให้ด้วยความลำบากก็ฝากอสมทุกคนทุกท่านประสานงานกันในระดับพื้นที่ให้ดีประสานงานกับเจ้าหน้าที่ให้ดีให้เจ้าหน้าที่และอสมทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขครับอย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งทำงานแล้วไม่มีความสุขนะครับช่วยๆกันครับ เรื่องยกระดับอสมเป็นหมอประจำบ้านเงียบไปเลยครับ ก็อบรมไปแล้ว แปดหมื่น คนทั่วประเทศ แล้วก็จะคัดเลือกเอามาทำ หมอประจำบ้านยกระดับเป็นหมอประจำบ้านเขาบอกว่าตอนแรกจะเอา ประธานตำบลแล้วก็คาดว่าประธานตำบลจะได้ สองพันห้าร้อย ตอนนี้หายเงียบไปเลยเรื่องนี้ งานต่างๆทำมาเป็นลำดับขั้นตอนหมดตอนนี้ชื่อในระบบเรียกหมอประจำบ้านไปแล้ว ประธานอสมหมู่บ้านประธานอสมตำบลเนี่ยเหมือนจะเรียกว่าอสมหมอประจำบ้านไปแล้วนะครับแต่เรื่องเงินยัง ยังไม่มี เรื่องนี้ ก็ไม่โทษใคร โทษที่ รัฐบาล คือ เวลาทำงานรัฐบาลเนี่ยนี่แหละครับการเมืองประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ พอรัฐบาลมามาจากหลายพรรคมันทำอะไร อย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้ ยกตัวอย่าง สาธารณสุขเนี่ยพรรค ที่เป็นรัฐมนตรีก็พี่น้องคงรู้พรรคไหนแต่ว่าได้รับความร่วมมือจากพรรคแกนนำที่สุดไหมที่เป็น รัฐบาลร่วมกันนะ งบประมาณเวลาไปทำงบประมาณทำร่วมกันไหมแล้วก็เกลี่ยมาให้ เพื่อจะมาทำโครงการนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม ถ้ามัน ไม่มีงบประมาณมีแต่นโยบายมันก็ออกมาอย่างนี้แหละครับออกมาเป็นเงียบๆไปอย่างนี้แหละครับ ท่านอนุทินท่านพูดมากก็ไม่ได้หรือเปล่าเห็นไหมครับท่านไม่พูดนะช่วงนี้คือมันไม่มีงบประมาณนะพูดตรงๆเลยแต่มีงานให้มีนโยบายให้แต่งบประมาณหาให้ไม่ได้ นี่คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เรื่องนี้จะต้อง ว่ากันต่อไปในระดับการเมืองเราไม่ใช่นักการเมืองเราเป็นสื่อสาร ชู เอ่อเรียกว่า ชูเรื่องไปหากัน พูดข่าวเล่าแจ้งแล้วก็ถามข่าวถามไถ่กัน การเมืองไม่จะพูดครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับที่มันเงียบไปเพราะมันไม่มีงบประมาณเอาง่ายๆเลยตรงไปตรงมาเลยมีนโยบายแต่ไม่มีงบประมาณ ก็ต้องรอกันต่อไปครับ เอาเรื่องที่น่าดีใจที่สุดตอนนี้ ค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า มาแล้วครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับวันจ่าย เช็คเสร็จสับแล้วนะครับ ของเราตรวจสอบไปยังหน่วยงานภาครัฐ กองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนซึ่งเป็นกองในหน่วยงานสบสสบสก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กรมนี้เป็นกรมหน่วยรับงบประมาณมาจากรัฐบาล รับงบประมาณมาจากสำนักงบ เขาก็ได้มีการประสานงานกับกรมบัญชีกลางตรวจดูระบบโน่นนี่นั่นแล้วว่าจ่ายได้ไหม ตอนแรกบอกจะจ่ายหกเดือน มีนาถึงสิงหาแล้วก็เดือนหน้าไปเอาอีกห้าร้อยต่อมา พูดใหม่แล้วบอกว่าประสานงานกับกรมบัญชีกลาง เรียบร้อยแล้วบอกว่าจ่ายได้ก็ นำเรียนมาเล่าให้กับอสมทุกคนทุกท่านฟังบอกว่ายี่สิบเอ็ดกันยายนรับ สามพันห้าร้อย ครั้งเดียวไปเลยจบครับ และก็ท่านรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็ยังมียาหอมมาถึงอสมทุกคนทุกท่านอีกบอกว่าจะผลักดันให้อีก ตั้งแต่ตุลาหกสามถึงกันยาหกสี่ สิบสองเดือนจะลุยขอให้อีก อ้าวอสมขอมีกำลังใจต่อสู้ต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันมีข่าวดีเดือนนี้เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามอสมจะรับเงินสามวันเลยครับ ตามตารางนะครับ สิบกันยายนครับรับค่าป่วยการสิงหาคม หนึ่งพัน บาทครับ ยี่สิบเอ็ดกันยายนรับค่าป่วยการของเดือนกันยายนอีก หนึ่งพัน บาท เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เขาจะปรับระบบให้จ่ายทันในเดือนหรือเปล่าไม่รู้นะยังไม่มีรายละเอียดแต่ว่าข้อมูลตามนี้ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ของ กองสชเรียบร้อย บอกว่าจ่ายได้ตามตารางนี่แหละ ยี่สิบเอ็ดกันยาเป็นค่าบริการของเดือนกันยา หนึ่งพัน บาทและยี่สิบเอ็ดกันยายนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า มีนาถึงกันยาไปเลย สามพันห้าร้อย บาทรวมรับเงินสามวัน สามรายการครับ ห้าพันห้าร้อย บาท เดือนนี้จะมีเงินเข้ากระเป๋าขอแสดงความยินดีกับอสมทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปวันนี้ ผิดตกประการใดสิ่งใดไม่พอใจก็ขออภัยครับ สิ่งใดถูกใจ ยกย่องกันต่อไป หากรายการของเราพูดแรงไปพูด ทำให้อสม บั่นทอนกำลังใจตรงไหนขออภัยครับที่พูดไม่ อยากให้อสมทุกคนเสียกำลังใจแต่บางจุดก็ชี้ให้เห็นว่ามีปัญหาก็ต้องแก้ไขบางจุดเป็นข่าวดีก็ให้กำลังใจกันต่อไป ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับยี่สิบเอ็ดกันยายนรับ สี่พันห้าร้อย บาท สิบกันยายนรับ หนึ่งพัน ไปก่อนของเดือนสิงหา แล้วเจอกันในการ ในรายการเพื่อนอสมในครั้งหน้าสัปดาห์หน้าครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ